เอออย่างล่าสุด
ครับผม
ทำไมถึง
ค่ะ
อืม
อยู่ดีๆลงรูปคู่เพราะปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าเออทั้งคู่คุยกันแต่ว่าวันที่ผ่านมาลงรูปคู่
อืม
อ๋อ
วาเลนไทน์หวานมากค่ะ
วันเกิดเนาะวันเกิด
ค่ะ การใส่แมสมันก็ดีอีกอย่าง
การใส่แมสเอาใช่ครับมันเก็บ react ได้ดีครับเราปิดไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวลองถอดให้พี่ดูซิว่าเออเขินแค่ไหน
ค่ะ
ไม่ได้ครับโควิดฮะคนเยอะครับผมเออ
โควิด ค่ะ
อืม
ก็ค่ะ
ไม่จริงๆคือเคยลงรูปคู่ไปแล้วรอบนึงประมาณตอน
อืม
ปีนี้แหละครับ
จตุจักรจตุจักรจตุจักรอ่าอ่าอืม
ประมาณเนี้ยตอนปีที่แล้ว นะฮะแต่ว่าก็เป็นหลังวันเกิดน้องแต่ว่าอันนี้คือผมเป็นคนลงก่อนลงในวันเกิดปีนี้ก็คือเราอย่างที่เคยสามครับว่าทุกครั้งที่ผมลงมันเป็น
อืม อืม
moment ที่ดีแล้วที่พาน้องไปล่องเรือเนี่ยมันก็เป็น
อืม
moment ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จริงๆมันมีความตลกอยู่เยอะที่เราลงนะฮะเพราะว่าเหมือนเราเล่นแก้วลืมคอนแล้วเราไป เขาเรียกว่าอะไรเรียนขับเรือใช่ไหม
อืม
อืม
ผมปรากฏพอมาจริงก็แบบวันเกิดได้มาเซอร์ไพรส์
อืม
ขับเรือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็น moment ที่น่ารักก็เลยเซอร์ไพรส์ลง IG ประมาณนี้
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
ผลลัพธ์เซอร์ไพรส์เป็นยังไงบ้างคะ
โมเมนต์นั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy นะคะ <laughs> ก็เขาเรียกว่าไงคะไม่ไม่ไม่ได้คาดคิดไว้ค่ะใช่ก็รู้สึก <laughs> รู้สึก <laughs> รู้สึก
คืออยู่ในวัด
เขินไหมใน moment นั้นอะ
อยู่
นะ
เขินไหม
ในวัด
ตอนนั้นแบบสมายเขินไหมลูก
ก็เขินค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้คาดคิดไว้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาเองก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเราก่อนมาก
อืม
อืม
ค่ะ
แต่
คือเหมือนต้องอธิบายว่าทุกๆครั้งเราไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยใช่ไหมไปทานข้าวก็ไม่ได้แบบว่าอัพ IG ตลอดไงครับเพราะฉะนั้นคือทุกครั้งน้องก็จะไม่คาดหวังไงว่าเราจะลง
อืมอืมอืม
อืม
พอมันลงทุกครั้งมันเลยกลายเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยใช่
เออ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนว่าอ้าวพี่ลงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็น feel นั้นตอนนั้นไป
แต่ค่อนข้างพอเขาลงปุ๊บฮือฮาเลยนะ
คนกดไลค์
เออ
<laughs> ค่ะ
กดแชร์กันเยอะเลยแซวกันเยอะ
ดีใจ
คนเขา
เลยฮะโอ้โห IG
คอมเมนต์มาเต็มเลยจ้ะ
ครับผม
ค่ะก็ไปอ่านมาบ้างเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่น่ารักกับเราทุกๆคอมเมนต์
อืม
ครับผม
เลยค่ะน่ารักมาก
ตอนแรกกังวลไหมคะกับการเปิดตัวแบบชัดเจนมากขนาดนี้
คือมันระยะเวลาอันนี้ผมตอบแทนได้เพราะว่ามันระยะเวลาปีกว่าๆจะ2ปีแล้วอะครับมันไม่ใช่เรื่องของการตื่นเต้นละแต่มันคือความเหมาะสมแล้วผมว่าอย่างพี่ๆเจอผมพอผมถามเราก็สามารถบอกได้อัปเดตตลอดจนตอนนี้มันสามารถพูดถึงสถานะได้แล้วเราก็เลยมองว่ามันก็คือการปล่อยไปตามธรรมชาติถึงตรงนี้แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนั้นครับผม
อืม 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 ตอนพอลงไปตอนนั้นอะคือมีไหมมีความกลัวไหมคะว่าแบบเอ้ยจะมี feedback ในทางที่ไม่ดีไหมหรืออะไรยังไง
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ลงด้วยแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทุกคนรู้นะฮะเราก็เลยไม่ได้ถึงขั้นนี่เขาลงกรปิดเรานะฮะ
อืมอืม อืม
จริงนะ
แล้วพี่ก้า
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวจะได้เสียงไม่ได้ไงขามไปก่อน
เอ้อ
ก็คือไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกแต่ทุกๆครั้งมันเป็น
อืมอืม
moment ที่ดีนั่นแหละฮะเราอยากจะแชร์
อืม
moment ที่ดีมากกว่าเราตื่นเต้นว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงกับ moment นี้แต่ไม่ได้รู้สึกว่าคนจะรู้เรื่องเราไหมเพราะคนรู้อยู่แล้วครับผม
อืม อืม อย่างช่วงเวลาเกือบ2
ค่ะ
ปี เขามี moment แบบโรแมนติกแบบนี้บ่อยไหมคะ
คือจริงๆพี่กั้งเขาเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้วนะคะ
อืม
<laughs> คือ
ขอบคุณแมสครับ <laughs>
<laughs> คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจค่ะแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
อาจคือจริงๆคือไม่ใช่คนที่แบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าไงคะผู้ชายต้องมีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ3
อ่
อืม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 
เดือนแรก ไม่มีโปรโมชั่นนั้นค่ะคือค่อยๆเริ่มจากน้อยมาก
า คือไม่มีโปรโมชั่นนั้นค่ะ
กำลังเอ๊ะ
เอ๊ะ
ๆเอ๊ะ
เมื่อกี้เปิดมาดีแล้วนะ
ครับ ต้องฟังให้จบครับ
เออ
คือ
อ่ะเปิด
อ่า
เริ่มจากน้อย
หัวกัน
อ่
อ๋อเริ่มจากน้อ
มากๆค่ะแล้ว
า
ย
ก็แบบว่าค่อยๆขึ้นไปแล้วก็มั่นคงมากๆค่ะใช
ครับ
อืม
่
พอตอนนี้คนจับตามองมากขึ้นต้องระวังตัวหรืออะไรกันมากขึ้นไหมคะ
ครับ
ระวังตัวเหรอคะ
อืม
ก
พอ็ทำอะไรเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นกระแสเนาะ
คือกระแส คนพูดถึงนะฮะมันโอเคครับผมว่าคืออย่างที่พอลงปุ๊บก็มีหลายๆสำนักข่าวลงไปเอาไปลงเรารู้สึกดีใจมากกว่าที่เขาได้เห็นถึง
อืม
moment ที่เรามีความสุขและแชร์ให้
อืม
แต่มันไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
อืม
ผมหรือว่าน้องกลับรู้สึกสบายใจมากกว่าที่เราได้แชร์อย่าง
อืม
ใช่
เต็มที่ที่เราได้ บอกความเป็นตัวเองและได้แชร์ moment ดีๆอ่ะผมว่าใครก็ตามสมมติว่ามีงานดีๆหรือว่ามีงานบวชหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะรู้สึก
อืม
อืม
สบายใจที่ได้แชร์ให้คนได้รู้มากกว่า
หนูว่ามัน
อืม
ครับผม
สบายใจขึ้นมากกว่าค่ะ
สบายใจขึ้นมากครับ
อืม
แล้วอย่างคุณแม่เราว่าไงบ้างค่อนข้างห่วงลูกสาว
คุณ
เอ
แม่เรายัง
อ
เออ
ไงบ้าง
เอาละ
แม่หนูเหรอคะเขาก็ <laughs> เขาก็แบบถามว่า
ดีที่
ไปล่องเรือที่ไหนเหรอ <laughs> หนูก็
เออ
ด้วยความที่หนูเองก็ไม่ได้คิดว่าจะลงด้วยก็เลยอาจจะยังไม่ได้บอกท่านก่อนว่า
เออผมลงนะตัดหน้าไม่ได้ถามเขาไง
<laughs> ค่ะเขาก็พูดแค่ว่าอยากให้เราแบบ ค่อยๆดูไป
อืม
ค่อยๆรู้จักไปแล้วเขาก็เหมือนความรักครั้งนี้ของหนูอะไรเงี้ยค่ะเขามองว่ามันดูไม่หวือหวาดีมันดูแบบหนูโตขึ้นหนูมีสติมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ค่อยๆเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆเขาก็เลยเหมือนไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากค่ะแค่ดูอยู่ห่างๆแล้วก็ยังอยู่ในสายตาของท่านใช่ค่ะ
ช่วง 2 ปีต้องทำยังไงให้คุณแม่เขา
ครับผม
ชนะใจคุณแม่เขาเพราะว่า
เออ
โอ้ผมมีโอกาส
สมัยว่ายากแล้วแม่เขาน่าจะยากกว่าแม่ห่วงมาก
<laughs> ใช่
อ่า
คือเข้าใจอยู่แล้วครับมีลูกสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเองไม่ได้เจอคุณแม่
อืม
เกิน2รอบอะใช่ไหมครับใช่เพราะว่าถ่ายละครเจอครั้งหนึ่งแต่ก็คือในเจอในฐานะที่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พัฒนานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งคุณแม่ทำงานหนักอยู่แล้วแม่น้องทำงานหนักแล้วเวลาก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันอยู่แล้วผมว่ามันคือเรื่องเนี้ยแหละครับให้น้องได้เข้าใจมากกว่าว่า
อืม
เราดูแลน้องยังไงแล้ว น้องกับแม่คุยกันน่าจะรู้กันกว่าว่าเออจะน่ารักไหมอะไรยังไงไหมเป็นการอย่างนั้นไปก่อนใน
อืม
step แรกแล้วเราค่อยๆเรียนรู้ไปสมมุติว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆก็ค่อยเจอคุณพ่อค่อยเจอคุณแม่เป็น step step มากกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
คือเรามองว่าเดี๋ยว
ครับผม
แบบเรารู้จักกันไปนานกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยแบบว่า
อืม
พาไปรู้จักครอบครัวจริงจัง
แนะนำตัว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะอุ๊ยโทษค่ะเพราะว่าเรามองว่าแบบ
ไม่หรอก
อายุเราก็ยังไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เรียนรู้กันไปก่อนใช่ค่ะ
อืม
อืม
จริงๆอย่างตอนนี้อยู่ในสถานะอะไรกันถ้าแบบเข้าใจกันสองคนอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆทุกคนเข้าใจแหละครับครับผม
พี่ต้องใช้ว่าแฟนนะ
ใช้คำว่าแฟนได้ไหมคะ
แฟนครับผม <laughs> นี่ไงมันอยู่ในวัดไงทุกคนเอาจริงๆคือที่แบบว่าเราแบบเลิกลากอะตอบยากเพราะแบบ
เออเต็มเต็มปากได้เลยเนาะ
อยู่ในวัด
จะพูดยังไงอะก็อยู่ในวัด
เอาเมื่อกี้บอกว่าเป็นฉากละคร
พูดไม่เหมาะสม
เอานี่ฉากละครเหรอครับเอาผมสัมภาษณ์ใหม่อีกรอบนะ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นก็ชัดเจนครับชัดเจนผมว่าทุกคนรู้แหละ
อืม
ครับผม
อืม
มีการขอกันอย่างเป็นทางการไหม
โอ้ จะ2 ปีแล้วครับผมว่าก็เข้าใจกันแล้วครับแล้วก็มันพัฒนาจากพี่น้องมาอยู่แล้ว
เออ
โอ้
พอมันเริ่มเปลี่ยนสถานะใช่
สมัยเกิด
ไม่
โอ้จริงเรารู้จักกันมาเกือบ8
อาการอะไรเอ่ย
คือด้วยความที่
ปีนะ
คือเรารู้จักมา
หนูกับพี่กั้ง
ฮะ
ก่อน
รู้จักกันมาตลอดแล้วเราไม่เคยมีความรู้สึกแบบ ตกหลุมรักกันเลยสักครั้งค่ะมันเหมือนแบบเราไม่ได้ชอบกันที่หน้าตา
อ่ามันไม่เป็นอย่างนั้น
เออ
ค่ะมันเหมือนพอเราทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆรู้จักนิสัยกันไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เราแบบ แทบจะไม่ได้ขอกันเป็นแฟนด้วยซ้ำค่ะเหมือนมันรู้กันไปเองว่าสถานะนี้ตอนนี้เป็นคือแฟนแล้วนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่มัน อ่า ครับผม
<laughs> รู้ไปเอง
ครับ
รู้กันเอง
ถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องที่ลึกก็คือไปสามข้างนอกที่ไม่ใช่ที่นี่นะครับผม
หลายมาก
<laughs> ผมเกรงมากเลยเอาเกรงมากเลยตรงเนี้ย <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาทำไมเนี่ยลาทำไมเนี่ย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ